ก็แค่วันหนึ่งในโรงเรียนนั่นแหละ
คิดว่าเราทำอะไรได้บ้าง
ปล่อยความสามารถของตัวเองออกมา
มุ่งมั่นทุกลมหายใจ สู้ทุกสนาม อุปสรรคสร้างความกล้า เป้าหมายที่ต้องไปให้ถึง เพราะสิ่งที่พวกเขามีร่วมกันคือ
ความเป็นสิงห์
โรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ที่โรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา เราสร้างสภาพแวดล้อมให้นักเรียนพร้อมเรียนรู้และปรับตัวสู่อนาคต ด้วยประวัติอันยาวนานของโรงเรียนที่ร่วมสร้างบุคลากรสำคัญ จากรุ่นสู่รุ่น โรงเรียนตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา และเป็นจุดศูนย์กลางของการเรียนรู้ ที่เติบโตไปพร้อมกับสังคม
โรงเรียนสังกัดอบจสงขลาของเรานะครับ ได้จัดการศึกษาที่มีคุณภาพ สร้างความเชื่อมั่นในการจัดการเรียนการสอน เพราะบุตรหลานของท่านจะเติบโตได้เพียงครั้งเดียว ต้องโตจากความอบอุ่นของครอบครัวและโรงเรียนที่มีคุณภาพ
กล้าที่จะตั้งคำถาม
เราใส่ใจให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัย
Think out of the box.
ชื่นชมกับทุกความสำเร็จ
ด้วยหลักสูตรที่ตอบสนองต่อความเป็นเลิศ คุณภาพมาตรฐานระดับสากล เสริมสร้างความเป็นเลิศในด้านกีฬา เกษตร ดนตรี โรงเรียนอบจสงขลาพิทยานุสรณ์เน้นความเป็นเลิศทางด้านกีฬา 6 ชนิดกีฬา บรรยากาศการเรียนรู้ที่กระตุ้นให้นักเรียนค้นพบศักยภาพของตนเอง โรงเรียนเกาะแต้วพิทยาสรรค์เน้นความเป็นเลิศทางด้านเทคโนโลยีการเกษตร และความเป็นเลิศทางด้านศิลปดนตรี เราทำให้นักเรียนกล้าที่จะ challenge ตัวเอง เผชิญหน้ากับความท้าทายและความล้มเหลว เพื่อให้เขาพบกับความสำเร็จที่ตัวเองสร้างขึ้น เพราะทุกคนคือ โรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา